ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้
ของของดำ
เปิดราคาหนาคอกนะครับของคุณพ่อรอดนะครับผม
ครับ
สำหรับผู้หางัวดำด้วยครับพี่น้องนะครับ
เนี่ย
งัวดำนะครับก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งสีสันนะครับผมที่หลายท่านมักเลี้ยงครับพี่น้องแล้วก็มีความชื่นชอบนะครับที่ถามกันมาหลายนะครับเคยมาขอบพ่อรอดแล้วเพิ่นมีแม่สีดำๆถือว่า กระแสนะครับเรียกว่ามีคนมักนำเพิ่นหลายแห้งนะครับมื้อนี้เพิ่นมีแม่ลูกครับพี่น้องนะครับผมแม่สีดำลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
เนี่ย
นะครับแล้วก็แม่ก็พึ่งผสมพร้อมครับพี่น้องนะครับผม ก็มาเปิดราคาหนาคอกมื้อนี้มีหนึ่งโคมกับอีกหนึ่งแม่แยกลูกนะครับพี่น้องไผมักแม่หัวโลนนี่หนาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ มื้อนี้ก็ของคุณพ่อรอดนะครับผมอยู่ บ้านสำล้านเหนือนะพ่อเนาะ
แม่นแม่นสำคัญเหนือ
บ้านสำล้านเหนือนะครับตำบลพระธาตุ
อำเภอเชียงขวัญ
อำเภอเชียงขวัญนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เดี๋ยวไป ฟังเบอร์โทรนำคุณพ่อเพิ่นจังหน่อยนะครับเบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก็ครับพ่อ
ศูนย์ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
สองห้าห้าเก้า
สองห้าห้าเก้านะครับผมมี
ครับ
หนึ่งคู่แม่ลูกแล้วก็แม่ พึ่งแยกลูกไปด้วยครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งคู่แม่ลูกสักก่อนนะครับสำหรับผู้อยากหาแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับลูกตัวที่ใดล่ะครับพ่อกินนมแม่อยู่นี่
ตัวแรกครับ
ลูกแรกเนาะพ่อเนาะ
ครับตัวที่สอง
ลูกที่แรกด้วยครับพี่น้องนะครับลูก
ตัวที่สองกำลังไป
ลูกที่สองเพิ่งผสมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผสมพ่อไว้ได้กับพ่อ
ใช่วีโก้ครับ
วีโก้สองล้านเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ได้จักมือเราพ่อผสมไว้
ได้ที่ว่างอาทิตย์นี่ละ
ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
มีใบมีหลอดครบด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้ หาคูแม่ลูกงามๆนะครับ
ลูกลูกสามเดือนพอดี
มักสีนะครับผมผู้มักเล่นสี
ลูกสามเดือน
ลูกสามเดือนนะครับลูกสามเดือนนี่ครับลูก
นี่ นี่ใบ ใบเกิดมี
ซี วาย ศูนย์เก้าหกมีใบมีหลอดครบด้วยครับพี่น้องนะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกเอาใบหลอดมาเบิ้งนะครับพ่อ
นี่เลย
เดี๋ยวเบิ้งใบเบิ้งหลอดน้ำคุณพ่อเพิ่นนะครับ อันนี้ผลงาน ซี วาย ศูนย์เก้าหกด้วยครับพี่น้องนะครับมีใบ มีหลอดนะครับ
เนี่ยออกวันที่แปด
เกิด
วันที่แปด
สิบห้าธันวาคมหกสี่ครับพี่น้องนะครับเอามือเอา ใบผสมแมวเบิ้งนะครับอันนี้ผสมวิโก้สองล้านนะครับอันนี้หลอดนะครับใบ
นี่ใบผสม เออผสม ผสมอยู่นี่
ผสมสามมีหน้าหกหาครับพี่น้องนะครับพึ่งผสมนะครับสามมีหน้าหกหาของคุณพ่อหลอดนะครับ ลูกเพิ่นกันหนาดีด้วยครับพี่น้องนะครับลูกหนาดีเบิ้งไข่นะครับผม
เบิ้งกกหางหลุด
เบิ้งกกหางเบิ้งไข่ครับเบิ้งมัดกล้ามเนื้อ
นี่เบิ้งเบิ้งน้ำนมน้ำนั่น
บู
นั่นน้ำนมน้ำนมย่อยเลยล่ะ
น้ำนมดีนะครับ เอาครับ แม่สูงเท่าไรก็พ่อวัดมา
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ครับพี่น้องนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวก
ครับวัดดีๆได้ฮอดสี่เจ็ดหมดละ
เอานะครับ
วัดเข้าๆเถอะ
เอาลาก นิ่งๆนิดน้อยนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับลูกเฮ็ดเขาหรอกครับพี่น้องแผลเขาไก่หายแล้วนะครับฟังราคาเนี่ยพ่อคู่แม่ลูกคู่นี้เปิดร้านไปไหนครับ
เห็นแล้ว สักแสนสามก็ได้
อ่าเปิดไว้สิบสามนะพ่อเนาะ
ครับแสนสาม
เปิดไว้ สิบสามนะครับ
แสนสาม
เอาครับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกผสมวีโก้สองล้านครับพี่น้องเพิ่งผสมนะครับวันที่อ่าสามมีนาเลยนะพ่อเมื่อกี้นะอ่าสามมีนาที่ผ่านมานะครับมักจะได้นะพ่อเพิ่นไปเลี้ยงก็โทรมาได้นะครับเบอร์โทรก็ขึ้นให้ต้นคลิปเรียบร้อยนะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้งแม่หัวโลดน้ำคุณพ่อเพิ่นนะครับผม
แม่น นั่นมึงมึงทายทายนม
เอาครับเบิ้ง
นมนมย่อยเลย
นะครับน้ำนมดีนะพ่อเนาะเบิ้งครับพี่น้อง
<laughs> นั่น นมนมย่อยเลย
คุณครับ
โหมันโหครับ
น้ำนมดีนะครับลูกก็อ้วนก็ธรรมดาละพี่น้องนะครับเฮ็ดเขาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับลูกนะครับเรื่องสีสันไม่ต้องห่วงครับ
ว่าให้ดอก นั่น เห็นละ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกให้ลูกเนื้อหนังแข้งขา นะครับดีทุกโตครับพี่น้องนะครับถือว่าผลงานดี
เออนมนมนมกับปะติงดูคงดูคางดีอยู่
เอาครับผม นะครับเดี๋ยวไปเบิ้ง นะครับแม่แยกลูกนะพ่อเนาะ
แม่น
เดี๋ยวไปเบิ้งแม่แยกลูกครับพี่น้องนะครับแม่แยกลูก
มึงแม่แยกลูก
นะครับ ตัวนี้สำหรับผู้มักหัวโล้นนะครับไปเฮ็ดแม่บอกด้วยครับพี่น้องอันนี้แยกลูกไปนะครับลูกตัวผู้ด้วยเนาะแยกไป
แม่นตัวผู้
อ่าลูกตัวผู้นะครับผมลูกตัวผู้ ลูกตัวที่ไหนพ่อแยกไป
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับเอาแม่แยกลูก
ตัวตัว ตัวที่สามที่ไปอยู่
อ่าแล้วครับลูกตัวที่สองนะครับอ่านี่ที่สามในทองผสมพอได้ไหมครับ
ใช้บิโก้ไว้ครับ
ใส่วีโก้สองล้านเนาะอ่าวีโก้สองล้านแยกเพศแล้วพ่อ
แม่น ไม่ได้แยกครับธรรมดา
ไม่ได้แยกเนาะธรรมดาเนาะนะครับโอ้หางยาวจนหอดพื้นเลยพี่น้องเบิ้ง นะครับส่วนสูงหลายไปไหนครับแม่นี่วัดมา
นี่ที่ร้อยหาอยู่วะ
นะครับ
ร้อยหาอยู่
อ่า
วัดแล้ว
สี่สิบ
แม่นร้อยหาแล้วหนาดี
ร้อยหาอยู่เนาะร้อยหาสิบได้นะครับเอาบดจัดหัวโลนนะครับผม
เนี่ยร้อยหา
เอาครับลูกตัวผู้นะพี่น้องแยกไปราคาติดทองครับอันนี้พ่อเพิ่นว่าให้ติดทองตัวทองเรียบร้อยเพิ่นว่าจังสีแบ่งให้ไปเลี้ยงสำหรับผู้อยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับค่าติดทองคุณพ่อสิว่าไว้หลายปานใดแม่นี่
ว่าไปจากสิบห้าก็ได้
เอาว่าไว้แสนหาครับพี่น้องอันนี้คือราคาตรวจทองติดทองเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องนะครับในส่วนของไผอยากเอาไปรุ่นเอาอันนั้นค่อยมาเว้ากันที่หลังแต่เพิ่นว่าเอาชั่วอยากให้ออกจากคอกคุณพ่อเรามาออกจากคอกเพิ่นไปขั้นใดงวดทองไปอยากให้พี่ให้น้องได้ของดีไปเลี้ยงแล้วก็ผสมติดทองให้แล้วจังบ่ได้
แม่นติดท้อง แม่น
ค่าใจนะครับผสมให้เรียบร้อยวีโก้สองล้านของโชคเนรมิตฟาร์มครับพี่น้องนะครับสนใจนะครับผมทักทายคุณพ่อมาได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
สองห้าห้าเก้า
สองห้าห้าเก้าเบอร์ไลน์นี่เบอร์เดียวกันป่ะพ่อ
ผมบ่มีไร
บ่มีไลน์นะครับติดต่อได้แต่ทางเบอร์โทรเนาะ
ครับ ครับครับผม
ติดต่อได้ทางเบอร์โทรนะครับเอาคุณพ่อหลอดนะครับบ้านสำราญเหนือนะครับพี่น้องตำบลประทาด
นั่นรถ เอารถนำ
อำเภอโพชัยเอออำเภอ เชียงขวัญ
ไปเจียงขวัญ
อำเภอเชียงขวัญนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวถ่ายคลิปคุณพ่อเพิ่นว่ามีรถหกล้อนะครับผม
เดินหกล้อ
จึงได้บาวาที่มาฮอดแล้ว เอฟ ซี ผู้เฮ็ดคอกงัวฟาร์มงัวอยากได้รถไปเฮ็ดรถขนงัวนะพ่อเนาะ
งานรถ
รถหกล้อ
ขนงัว
นะครับเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นยางไปเบิ้งนะครับผม เอาไว้นี่ก็ได้พ่องัวนะครับมีรถหกล้อครับพี่น้องโอ้นะครับจอดอยู่พุ่นเพิ่นว่าอยากเอาออกนะครับผมบ่ค่อยได้ใส่เนาะพ่อเนาะ
งาน
อ่านะครับก็ใส่รถปิกอัพขน นะครับปิกอัพใส่นะครับหกล้อจอดทิมไว้คันไผอยากจะได้รถไปเฮ็ดรถขนงัวครับนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันนะครับผม
มิตซูแคนเตอร์
อันนี้รถยี่ห้อมิตซูบิชินะครับผมอ่ามิตซู
แม่มิซูบิชิแคนเตอร์
นะครับรถใส่มาจากปีเลยเหรอพ่อนี่
หลายปีแล้วรถ ใส่ใส่หลายปีแล้วดิ
เอามิตซูเนาะเครื่องเท่าไหร่ก็พ่อ
เครื่องร้อยสิบห้าครับ
เครื่องร้อยสิบห้า
แม่
เครื่องร้อยสิบห้าหกล้อครับพี่น้อง
เครื่องเครื่องร้อยสิบห้ายาวสี่เมตรห้าสิบ
เป็นรถหกล้อ
เอ้ยยาว
เงาเท่าไหร่ก็พ่อ
ยาวสี่เมตรสามสิบ สี่เมตร
สี่เมตรสามสิบโอ้ผมฟังผิดขออภัยนะครับ
นี่เด้เบิ่ง
สี่เมตรสามสิบนะครับ เอามีเหลี่ยมมียังครบนะพ่อเนาะ
แม่นครบ
อ่ามีเหลี่ยมมีใบเอกสารทะเบียนครบนะครับ
ทะเบียนเออทะเบียน ทะเบียนทะเบียนพร้อมโอน
เอาทะเบียนพร้อมโอนด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้ สนใจนะครับ
นี่ มันใส่ได้เลยพร้อมพร้อมใส่เลยที่รถ
รถ พร้อมใส่ต่อไปไว้แล้วนะพ่อเนาะ
แม่นต่อไปบัด
เอาไปเฮ็ดขนงัวก็ได้ครับพี่น้องตัวให้เล็กให้ย่างดีเลยพี่น้องนะครับ
นี่มาเบื้องภายใน
เดี๋ยวไปเบิ่งภายในนะครับผม
เบื้องภายใน
เอานะครับมาถ่ายหอดงัวถ่ายหอดรถละผมมือนี่
นี่ นี่
เอาคุ้มเลยนะครับ
เบื้องภายใน
เอาภายในนะครับผมยังเอี่ยมทุกอย่างอยู่เนาะ
เยี่ยมทุกอย่าง
นะครับอันใด มีตำหนิหมองใดบ่นี่เอามีหมองใดที่ ที่ว่าเป็นจุดนั่นบ่
บ่มีหน้าตามใส่อยู่
ก็ใส่เบิดเนาะ
เนี่ย
เครื่องเครื่องก็ดีเบิด
เครื่องก็ดีสตาร์ทตุ้มเดียวติด
นะครับ ในส่วนที่ซื้อขายกันก็ก็ค่อยมาอ่า
นี่นี่ท้ายข้างหน้านี่
ก็ค่อยมาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องนะครับผม
แต่งแล้วแต่งแต่งรอแล้วนี่
เอาแต่งรอให้เรียบร้อยนะครับผมเอาฟังราคาได้พอบัดนี้
รถแต่งรอ จัก
คันพี่น้องเฮาอยากได้
จักสองแสนห่างได้
สองแสนห้านะพ่อเนาะเอา
สองแสนห้า
สองแสนห้านะครับของคุณพ่อรอดรถหกล้อนะครับอ่าเครื่องร้อยสิบห้านะพ่อเนาะ
แม่นร้อยสิบห้ามิตซู
อ่ามิตซูครับเครื่องร้อยสิบห้านะครับต่อพร้อมใส่แล้วพี่น้องจะเอาไปขนงัวนะก็ได้เนาะต่อดากขึ้นไปแล้ว
แม่นต่อละ
นะครับขนงัวต่อโค้งเหล็กให้เรียบร้อยเหล็ก
ขนเข่าขนน้ำได้เบิดแล้วนี่
เหล็กแป๊บมือได้แล้วพ่อใส่ขาง
สองนิ้ววะ
สองนิ้วนะครับเอาขน
นี่เด้
นะครับ จะขนเข่าขนน้ำขนงัวขนยังก็ได้ครับพี่น้องนะเฮ็ดหกล้อ
เคย ขนเข่า ได้ได้เจ็ดแปดตันไปแล้วเนี่ยขนเข่า
นะครับขน นะครับ
ขนเข่าได้แปดตันอยู่
ได้ ได้แปดตันอยู่เนาะพ่อ
แม่นขนเข่าได้แปดตัน
อันนี้เพิ่นพ่อเพิ่น ก็เฮ็ดหน้าปังอยู่ทางพี่เพิ่นก็ใส่ขนอยู่ตลอดนะครับผู้ปูพื้นเป็นเหล็กเด้อพี่น้องแล้วไปเอาไปซ่อมเอานะครับอ่ามองใดมันบ่ดีก็ไปซ่อมเอาขันสนใจเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
เป็นเล็ก ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
สองห้าห้าเก้า
สองห้าห้าเก้าครับพอรอดมาเบิ่ง
ครับ
สะกอนกับพี่น้องนะครับเรื่องอย่างยังก็ปกติครับพี่น้องนะครับ
นี่มันมันจบคลิปทั้งหน้านี่นี่ก็ได้นี่เขาถ่ายทั้งหน้านี่
เรียบร้อย นะครับ เอานะครับ
นี่ถ่ายทั้งหน้ามีเหลี่ยมเหลี่ยม
แต่งรอให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับแต่งรอให้เรียบร้อย
เหลี่ยม เหลี่ยมอยู่ใส่วุ่นนี่
ใส่ไฟนะครับ มี
มีเหลี่ยมอยู่มี
เอกสารให้ครบด้วยครับพี่น้องนะครับสนใจ
เออ โอ้กระจังครบพร้อมโอนพร้อมพร้อมโอนล่ะ
พร้อมโอนเรียบร้อยนะครับ
ครับ
มาเบิ่งตัวกิ่งสะกอนกำลังหารถราคาห้องก็ยังต่อได้ซ้ำว่าของเพิ่นแหละครับพี่น้องนะครับรถเพิ่นคันบ่ได้ใส่เพิ่นก็อยากแบ่งออกให้พี่น้องห้าผู้ได้ใส่เอาประโยชน์ได้ได้ใส่ประโยชน์ได้หลายก็เพิ่นนะครับผมเอาสำหรับคำนี้ขอบคุณคุณบอลอดหลายๆนะครับผม
ครับ
จากลาไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องมักง่วนนะเพิ่นก็มาเบิ่งนะครับมีรถถ่ายคลิปก็มาเบิ่งเอาเพิ่นเอานะครับผมอยากได้รถน้ำเพิ่น
ผมใส่ผมใส่ผมใส่ปิกอัพคุณ
นะครับเอาหลายท่านถามหาเพิ่นว่าใส่ทะเบียนเนาะหกล้อก็บ่ได้ใส่ก็เลยจอดไปตลอดนะครับเอาสำหรับคลิปนี้จากลาไปท่านนี้เลยครับผมสวัสดีครับ
ผมลองก็พอดีใส่ ครับผม